สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากค่ะ ความน่ารักของหมาอ้วนพี่น้อง หมาอ้วนเขานอนแล้วนะวันเนี้ย วันนี้น้องมีตังนอนแล้วค่ะ หมาอ้วนเขานอนเลย แผ่พุงอยู่ นอนสบายกุล่าเพิ่นได้เลย มีตังนอนสบายมาก โอ้ พี่ลูกตาลมาสิ มาอัดคลิปกับแม่หน่อยเร็วๆ พี่ลูกตาลมา มาเร็วๆ มาถ่ายคลิปเร็วๆ มาถ่ายคลิปเร็วๆ ถ่ายคลิปกับแม่หน่อยเร็วๆ ลูกพี่ ปากแตกเลยพี่น้อง ปากแตกแล้ววันเนี้ย โอ้ ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปากได้แตก เบิ่งน้องมีตังนอน มีความน่ารักมาให้ชมพี่น้อง หายใจดังพร้อม โกน อ้วนบ่จักคือ ลูกมันหายใจดังนั่นน่ะนะ นอนหายใจดังเกินนั่นน่ะนะลูก ลูกพี่ มีตัง ทำไมหนูหายใจดังจังเลยลูก โผ เสียงหายใจพี่น้อง พี่ลูกตาลก็หายใจดังคือกัน แต่ว่าหากบ่ดังส่ำมีตัง มีตังนี่สิหายใจดังกว่า แต่พี่ลูกตาลก็นอนหายใจดังคือกันในกลางคืนมา บ่รู้ว่าของคนอื่นน่ะ หมาคนอื่นสิเป็นคือกันบ่พี่น้อง แต่ว่าอันสองพี่น้องอยู่นี่น่ะ หายใจดัง โกน คันเป็นคนก็แม่นนอนหายใจดังนอนโกน โอ้ย ลมพี่น้อง ลมว่อยๆ ลมวีๆ เลยข้างนอกอะ เสียงลมดังตึงๆ เลยตอนนี้ ลมมาอีกแล้ว ลมมาอีกแล้ว ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง มันเซาไปพักหนึ่งแล้ว อากาศเริ่มบ่หนาวไปพักหนึ่งแล้ว หนาวอีกแล้วนี่ เริ่มเย็นอีกแล้ว มื้อนี้ลมวีวี โอ้ มันหายใจดังเกินแหละลูกเอ้ย หายใจดังเกินนี่ เอ้า ก็จะมาลมหนาวตึงๆ มาอีกแล้ว ว่าสิพาไปอาบน้ำตัดขนอยู่ พาไปอาบน้ำตัดขนอยู่ คือมันลมตึงๆ มาอีกแล้วเนาะ นี่เนาะ ว่าจะพาไปอาบน้ำตัดขนซะหน่อย คันมันเย็นก็บ่อยากอาบให้พี่น้อง ย้านเขาบ่สำบาย คันอากาศมันเย็นก็บ่อยากอาบ ย้านมันบ่สำบาย แต่ว่าก็สิได้อาบพี่น้อง เพราะว่าสิได้กลับต่างจังหวัดปีใหม่เนี่ย ต้องอาบให้เขา อาบตัดเล็บตัดขน เพราะว่าสิกลับอุบลปีใหม่นี่ จั่งสิพากลับบ้าน ก็เลยต้องได้เอาไปอาบ ต้องได้เอาไปอาบล่ะ เพราะว่าคันบ่อาบก็สิบ่อันนี้เนาะ เบิ่งสิให้เบิ่งพี่ลูกตาลมา คันบ่อาบก็บ่ได้เดินทาง พุ้นน่ะ นอน เอเหล่อยู่คือเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ส่ำเด็กน้อยพุ้นเด้นั่นน่ะ ความน่าฮักของเขา ส่ำเด็กน้อยแหละพี่น้อง ส่ำเด็กน้อย ส่ำเลี้ยงลูกพุ้นเด้นี่ ส่ำเลี้ยงลูกน้อยพุ้น พี่ลูกตาล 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 จอมเห่า อันนี้จอมเห่า จอมเห่า จอมเห่าเอ้ย จอมเห่าเอ้ย โอ้ นอนนี่ซ้อมถ้าเห่าเด้นี่ ว่าแต่ได้ยินเสียงหยัง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของเด็กๆมาฝาก ของลูกมาฝากสองพี่น้อง พากันนอนละ สามแม่ลูก <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย